ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีเดี๋ยว วันนี้พอดีอยู่ในลานนะครับ อยู่ในลาน แล้วพอดีมี รถดำ หกล้อสวยๆนะครับมาดำงาน หน้างานตรงข้ามที่พักนะครับก็เลยจะถ่าย สวย ตัวนี้เป็นฟูโซ่นะครับฟูโซ่ มิซูฟูโซ่หกล้อนะเครื่องเท่าไหร่เดี๋ยวรอถาม โชว์กระบะมีเพ้น อ่าเป็นธงชาติไทยนะครับ รถย่านแถวสมุทรปราการนะครับเท่ไม่ต่างกับรถแถวบ้านเรานะ อ่า ก็สวยนะเดี๋ยวจะถามพี่เขาสักนิดนึงนะครับว่าตัวนี้มันเป็นฟูโซ่เครื่องเท่าไหร่ สวยนะครับสวย อันนี้มันเป็นมันเป็นเครื่องเท่าไหร่พี่
เครื่องสองโบ
สองโบเขาเขาเรียกว่ามิซูฟูโซ่เครื่องสองโบอย่างนี้เหรอ
ฟูโซ่ เครื่อง ดี สิบหกไอ้ ดี สิบสี่แล้วมาเกาะบัว
อ๋อเป็นมิซูฟูโซ่เครื่อง ดี สิบสี่ นะครับ แล้วพี่เขาบอกว่ากอกโบเอาเป็นหน้าหน้าสไตล์ยุ่นนะครับหน้าสไตล์ยุ่นม เจริญดีทีมงานมเจริญดีนะครับ นำชัยบริการสวยนะครับสวย โอเค สีเขียวสวยครับ เดี๋ยวรอขอคันอื่นถ่ายด้วย <laughs> มีสามคันปะ ครับขอบคุณครับ สวยสวย สวยนะครับสวยสวย สวยเราดูท่อ มาอีกคันมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ อีซูซุหัวยาวนะครับตัวนี้ถามเครื่องแกแกบอกว่าเครื่องมันไม่เดิมแล้วนะ ทีมงานเดียวกันนะเขาจะมีอยู่สามคันนะครับ เสียงโบเสียงหอนลั่นๆนะครับ อ่าเรามาดูจังหวะแกถอยดำดินนะครับ แมคโครก็ทีมงานเดียวกันนะมีไฟสปอตไลท์ห้าดวงนะแมคโครโอ้คันนี้เสียง อ่าเรามาฟังเสียงกันเรามาดู อีซูซุหัวยาวเครื่องไม่เดิมแล้วเพราะว่ารถมันหลายปีแล้วเนาะ ถามพี่เขาทีมงานเดียวกันนะครับรถตุ๊กตามีไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นโครเมียมหมดเลย อ่ะเรามาดูจังหวะ ท่อเหมือนกันเลยนะ ท่อออกหลังสาม ลั่นๆเสียง เรามาดูตอนยกนะ โอ้ลายประเทศไทยเหมือนกันเลยนะ แต่ละคันนี่เจียมๆทั้งนั้นเลยโทนเขียวหมดเลยนะ ไอ้คันเมื่อกี้เขียวอีกแบบหนึ่งนะคันนี้เขียวอีกแบบหนึ่ง อันนี้หน้ายาวหน้ายาวเนี่ยผมเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เป็นรถเฮียบนะครับรถเคนนะรถเฮียบ ขับยากนะครับมันตอนนั้นหัดขับรถใหม่ๆด้วยนะมัน มองไปข้างหน้าแล้วมันยาวอ่ะมันยากอ่ะ สวยนะสวย มัน เดี๋ยวพาดูรอบๆหน่อยรอบๆรถหน่อย สักนิดหนึ่ง มีไฟโอ้โหไฟ บังทะเบียนยุ่นนะครับบังทะเบียนยุ่นแล้วก็ ข้างหน้ายุ่นนะ อ่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเก็บแบบสไตล์แบบยุ่นนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ข้างบนตุ๊กตามิชลิน กระทะเนี่ยเป็นชุบหมดเลยนะครับกระทะเป็นชุบโครเมียมนะครับ ถังน้ำมันก็ยังเป็นโครเมียมอ่าถังน้ำมันเขาเรียกสแตนเลสหรือเปล่าถังมัน ล้อ โอ้บอลท้าย ท้ายก็สวยอ๋อ ลุยงานทีมงานเขาเมื่อเช้ารู้สึกว่าจะเห็นมีสามคันนะ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นอีซูซุ นะครับคันแรกเป็นมิซูฟูโซไป สีเขียวสวยนะครับเขียวสวยสวย ประมาณนี้ อ่า ไม่ถูกกัน อีกคันหนึ่งรออีกคันหนึ่ง เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปก่อน คันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายอีซูคันสุดท้ายนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับมาแล้วครับคันสุดท้าย พี่ขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยนะครับแต่ว่าผมถ่ายไปสองคันแล้วตัวนี้มันเป็นเครื่อง อ่าอีซูซุเครื่องอะไรนะ
เครื่องล็อกเล็ก
เครื่องล็อกเล็ก
ครับหก ดี จี หก ดี จี
หก บี จี โอเคนะครับ
เครื่องเดิม
ครับ เป็นอีซูซุเขาบอกเครื่องเดงเอ่อเครื่องเดิมนะครับ หก บี จี นะครับล็อกเล็กนะ ผมก็ลองฟังเขาดูนะครับผมก็บอกไม่ค่อยถูกนะ แต่มันเป็นอีซู อีซูเด็กก้าป่ะอย่างเงี้ยเรียกอ่า โอ้โครเมียมชุบเลดกระทะทั้งคัน โอ้คันนี้เห็นพี่คันเมื่อกี้เขาบอกว่าคันนี้เจ็มสุดนะ คันนี้เจ็มสุด อ่าลองเพื่อนๆก็ลองดูเลยครับคันที่หนึ่งเป็นมิซูฟูโซ่นะครับคันที่สองเป็นอ่าอีซูหัวยาวนะครับแล้วคันนี้คันที่สามเป็นอีซูร็อกกี้เนาะผมผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะร็อกกี้ เสียงถอยญี่ปุ่นนะครับบางฝุ่นนี่จัดเต็มอย่างหนานะท่อออกข้างหลังหกใบนะครับเป็นท่อออกข้างหลังหกใบกระทะชุบโครเมียมนะครับ อ่า ถังน้ำมันสเตนเลส กระบะโอ้โหไม่มีรอยไม่มีเปื้อนสักแอะนะเดี๋ยวเรามาดู อ่าข้างหน้ามีสปอตไลท์ทั้งหมด สามสอง ห้าแถวนะครับ มีห้าแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แถวหนึ่งมิชลินมีหวอด้วยนะอยู่ข้างบนนู้นมีหวอด้วยนะ เรามาดูจังหวะดำกันนะขากระจกชุบโครเมียมนะครับ เรามาดูจังหวะดำ สวยสวยเสียงถอยญี่ปุ่น ไอรีวิว อ่ารุ่นเครื่องอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับอย่างอย่างที่รู้แล้วผมขับเทรลเลอร์วิ่งตู้เนาะแต่ว่ารถสวยเนี่ยรู้อยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้าผมพูดผิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาติชมได้นะครับ เข้ามาติชมได้ คอมเมนต์มาว่าได้นะถ้าตัวไหนผิดยังไงก็คอมเมนต์มาว่าได้นะ เรามาดูจังหวะดำกระบะก็จะเป็นธงธงเหมือนกันหมดเลย โอ้ คันนี้แม่งเจียมสุด คันนี้เจียมสุดจริงๆ อันนี้แจ่มสุดคันนี้แจ่มสุดเดี๋ยวเขาก็ต้องจอดเอาให้พี่ผู้หญิงเขาเซ็นนะเซ็น เที่ยวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับมีอะไรก็เดี๋ยวจะลง ให้ดูเรื่อยๆนะ มีอะไรก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆก็วันนี้ถ่ายความสวยงามของรถดินแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร ให้ดูหน้าเต็มๆอีกสักรอบหนึ่ง โอ้สวยสวย ไฟในสุริยาชอบเป็นพิเศษเลยไฟสปอตไลท์ ฝั่งฝุ่นนี่ยื่นยื่นออกข้าง ห้าสิบเซนได้มั้งนะฮะ รถย่านนี้เลยนะครับรถ ช่าง อะไรเขาเนี่ยช่างปุ้ยสุพรรณ ช่างปุ้ยสุพรรณ อ๋อ ได้จะต่อที่อู่นี้ ช่างปุ้ย สวยสวยสวยกระจกแต่คันนี้ก็ดูแลดีมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกเสร็จแล้วเดี๋ยวถามกันหน่อย ไอ ช่างปุ้ยสุพรรณนี่คือที่เขาต่อรถใช่ไหม
อ่าที่ทำก่อน
อ๋อที่ตกแต่งแล้วต่อต่อต่อที่ไหน
พอที่อยู่ครับ
อ๋อต่อที่อู่เราแล้วก็สีทำที่นี่ อ๋อ โอเคครับถ้า ถ้าว่างๆอยากเข้าไปดูสักหน่อยก็ลองพิมพ์เข้าไปสุริยาพาบรรทุกในสุสุริยาพาบรรทุกในช่อง YouTube ก็ทำพวกรถเทรลเลอร์อะไรนี่แหละครับก็ทำหัดเพิ่งหัดทำ <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยๆนะแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครบทั้งสามคันแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องกวนพี่ๆเขาทำงานเนาะ เขามาเคลียร์ที่นะฮะพอดีจะมีสมาชิกใหม่มาเช่าอยู่ใกล้ๆเรานะครับทางพี่ผู้หญิงคนนู้นแหละเมื่อกี้ก็ยืนคุยกับแกอยู่ เราจะทำพวกโกดังเก็บของนะครับสำหรับคลิปนี้แมคโครก็สวยนะแมคโครไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆนะ พอดีเขาทำงานอยู่ไม่สะดวกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ สำหรับที่ผมพูดผิดรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ติชมมาได้นะอย่างที่บอกนะครับไม่ได้เก่งเรื่องอ่า รุ่นรถแต่อย่างใดก็พยายามถามพี่เขาพยายามให้เพื่อนๆได้ อ่ารู้มากที่สุดนะครับผมไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเก่งเนาะก็แต่ว่าผมรู้แต่ว่ารถแต่งยังไงยังไงเนี่ยผมรู้แหละถ้าว่ารุ่นรถอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเก่งโอเค จบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ของพี่เขาเสียงถอยญี่ปุ่นเออเสียงญี่ปุ่นน่าจะเป็นเสียงเบรกนะ เนาะ โอ้
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย